ตอนที่ สาม Lucas Test
วิธีทำการทดลอง หลอดที่ หนึ่ง ใส่ Normal Butyl Alcohol สิบ หยด หลอดที่ สอง ใส่ Secondary Butyl Alcohol สิบ หยด หลอดที่ สาม ใส่ Tertiary Butyl Alcohol สิบ หยด เติม Lucas Reagent ลงไปในหลอดทดลองที่ หนึ่ง สอง สาม หลอดละ สาม มิลลิลิตร ตามลำดับ ทิ้งไว้ สิบห้า นาที นำหลอดที่ไม่เกิดปฏิกิริยา ซึ่งมีลักษณะใสเป็นเนื้อเดียวกัน ไปอุ่นในอ่างน้ำร้อน ผลการทดลอง หลอดที่ หนึ่ง Normal Butyl Alcohol ไม่เกิดปฏิกิริยา หลอดที่ สอง Secondary Butyl Alcohol เกิดปฏิกิริยาหลังต้ม หลอดที่ สาม Tertiary Butyl Alcohol เกิดปฏิกิริยาทันที สรุปผลการทดลอง การทดลองนี้จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นแอลคิลคลอไรด์ซึ่งไม่ละลายน้ำ จึงทำให้สารละลายขุ่น เนื่องจากแอลคิลคลอไรด์แยกตัวออกมา และการทดลอง Lucas Test นี้ มีกลไกการเกิดปฏิกิริยาผ่านสารมัธยันตร์ที่เป็นคาร์โบแคตไอออน ดังนั้น แอลกอฮอล์ที่สามารถเกิดปฏิกิริยาได้ดี โดยลำดับความเสถียรเรียงดังนี้ Tertiary Butyl Alcohol เกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า Secondary Butyl Alcohol และ Secondary Butyl Alcohol เกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า Normal Butyl Alcohol ดังนั้นอัตราเร็วในการเกิดปฏิกิริยาของ แอลกอฮอล์กับ Lucas Reagent จึงเรียงลำดับได้ดังนี้ Tertiary Butyl Alcohol เกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า Secondary Butyl Alcohol และ Secondary Butyl Alcohol เกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่า Normal Butyl Alcohol